คุณแม่ Angelina jolie come back แล้วจ้า จะกลับมารับบทนะคะใน Maleficent สาม อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่แฟนๆ รอคอยมานานกว่า สี่ ปีค่ะ หลังจากที่ภาพยนตร์เรื่อง Maleficent ทู จบลงไปในปี สองพันสิบเก้า แฟนๆ หลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอคอยภาคต่อไปของหนังกันมาอย่างยาวนานเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางนักแสดงที่รับบทเป็น Maleficent อย่าง Angelina Jolie นะคะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า พวกเขากำลังอยู่ในช่วงเริ่มโปรเจกต์ภาคต่อของเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามในบทสัมภาษณ์นะคะ เธอยังมีการบอกใบ้ว่า เธออาจจะเกษียณออกจากวงการฮอลลีวูดนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น เธอได้หย่าร้างกับสามีแบรดพิตต์นั่นมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก ๆสำหรับเธอ เธอต้องการที่จะฟื้นฟูสภาวะจิตใจนะคะ แล้วก็ดูแลลูกๆของเธอให้เต็มที่ และเธอยังมองว่าวงการฮอลลีวูดเนี่ยอาจจะไม่ใช่สถานที่ที่ดีสำหรับการฟื้นฟูความรู้สึกต่างๆ จึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะว่าตัวละครดิสนีย์ในเรื่อง Maleficent สาม จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เธอรับเล่นแล้วค่ะ